เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eye the Horror Game นั่นเองนะครับผม เรื่องวันนี้ผมก็จะมาเล่นในด่านโรงพยาบาลกับผีแม่มดนั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอ้าอะไรเนี่ย อ๋อ มาแล้ว โอเคนะครับผม ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะ เจอถุง เจออะไรไม่รู้ อีกโอ้ ชิบหายแล้วผิด ทำพลาดอ่ะ <laughs> ชิบหายเอ้ยผมทำพลาดอ่ะ เดี๋ยวอีแก่นั้นมันก็ต้องลงมาเชื่อผม เอามันอยู่ข้างล่างเหรอ โอ้ยอีดอกเอ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่หว่า อยู่ไหนวะอุ้ยมันกำลังขึ้นมาด้วยโอ้โห ดูขึ้นเลยมันกำลังขึ้นมา มันกำลังขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม อุ้ย มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วโอ้ my god จิบโอ้ จิบหายเลย ผิด โอ้ย ทำไมกูพลาดบ่อยจังเลยวะ เฮ้ย ผิดเลยยังไม่เอ้ย อะไรวะพรุ่งนี้มีเดน เอ้ยมันขึ้นมาแล้ววะ มันพูดอะไรของมัน มันพูดภาษาเหี้ยอะไรมึง กูฟังไม่รู้เรื่องหรอกอีดอก มันพูดภาษาอะไรมันไม่รู้นะฮะฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้พูด เฮ้ยมันพูดภาษาเหี้ยอะไรวะ เป็นยังไงวะ แล้วมันหนังได้วะ โอ้มันกำลังลงไป ฮึบเออ น่าเสียไปนะฮะ มันพูดอะไรเนี่ยมันบ่นอะไร มันบ่นอะไรมันไม่รู้เรื่อง โอ้โห มันบ่นอะไรมึงอีดอก ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ มึงบ่นอะไรของมึงอีดอกอีห่ากว่าเอ้ย โอ้ทำไมโทเทมมันเต็มเลยวะเนี่ย ไม่ดีวะโอ้มันขึ้นมาอีกแล้ว อู้อีดอกจะขึ้นมาจริงจัง มันมีอะไรให้มึงแม่ ดอก มึงขึ้นมาทำเหี้ยอะไร อ่ะดู โอ้อีดอกนี่ เดี๋ยวตัดตอนที่มันไปเลยแล้วกันนะฮะ ค้าง โอเคครับตอนนี้มันก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้มันก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็จะมานั้นเลยนะครับอ่ะเมื่อกี้มีน้ำยาวเอ้ยมีไหนไม่เขียวเยอะแม่ ดูให้แน่ใจอ๋อมันลงไปข้างล่าง มันลงไปข้างล่าง มันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง มันลงไปข้างล่างมันลงไปข้างล่าง โอ้มีโทเทมด้วย ลงกูก็ลงเนี่ยดูดิ อุ้ยแมวถึงนี้อู้โทเทมอีกแล้ว ฮึบ รอดตัว โอ้มันขึ้นมาพอดี โอ้ค้าง โอ้มันบ่นใช่ไหมครับเนี่ย จะถ่ายแล้วคนดู อ๋อมันขึ้นมานะมันขึ้น เดี๋ยวดูให้แน่ใจก่อน มันขึ้น โอ้ทำไมโทเทมมันเต็มเลยวันนี้ โอ้ทำไมน้ำเขียวมันเยอะจังเลยวะ อย่าเพิ่งลงมานะอุ้ยยังมีอันนั้นอีก ยังไม่กล้าว่ะ นั่นมันลงมาพอดีเลยถ้าผมไปนี่จะตายแน่นะ โอ้ อะไรมึงยึดแม่เอ้ย อีดอกนี่ โอ้มันกำลังไปนะฮะ เดี๋ยวดูไว้ชัดเจนหน่อย มันลงไป โอ้แหลก โอ้เทม ฮึด เฮ้อชิบหายแล้วคุณดูชิบหายแล้ว โอ้เกือบไปแล้วกูชิบหาย เรียกมันขึ้นมาด้วยประเด็น มันขึ้นมาจริงๆด้วยโอ้โห โอ้โห มันขึ้นมาเหี้ยอะไรอย่างนี้ โอ้แล้วกูจะลงไปยังไงโอ้ เฮ้ยมันทะลุเตียงด้วยว่ะ มันไปไหน อ่ะแล้วมันก็กลับที่เดิมเออเหรอยึดแม่ ทำไปกันทำไปนะ ลงเดี๋ยวดูให้แน่ชัดเจนก่อน ดูให้ชัดเจนก่อน อะไรกับอะไรอะไรกีตาร์เฮียอะไรมันบ่นหัวอะไร ไอ้เฮียเอ้ยแม่งมันบ่นอะไรมันไม่รู้ บ่นแบบจนผมรำคาญอะ มันบ่นอะไรมันไม่รู้เนี่ย ครับ โอเคตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะ ว้าว เอาถุงลืมเก็บ นี่ยายมา ฮึด ไอ้สัตว์ ยิบหายเลย มันก็อยู่ที่เดิมเลยเฮีย เฮ้ยมันกำลังลงมา นี่มันกำลังลงมา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮึด โอ้ชิบหายแล้วคุณ <laughs> ชิบหายแล้วโอ้ยยังมีโทเทมตรงนี้อีก ยังมีโทเทมตรงนี้อีก เขียว เขียวเขียวแดงโอเคกูรอดตาย กูรอดตายเพราะอีดอก เย็ดแม่งอีดอกนั่นไม่จะเลิกกูแล้ว เฮ้อ อันนี้ครับหาถุงยาวๆไป โอ้ยโทเทม ไม่ชอบมึงเลยอ่ะ ฮึดโอ้โหกูรอดตายกูรอดกูเลิศโอ้โห อะไรเนี่ยน้ำยาแดงกับแดงเหรอ หาเขียวก่อน เขียวไปไหนวะ เฮ้ยเขียวชิบหายแล้วน้ำยาจะหมดเลย ยังไม่ใจเลยลงไปวะ โอ้ยเขียวมึงหายไปไหน ชิบหายแล้วคุณดูชิบหายแล้วชิบหายแล้ว น้ำยาเขียวกูหมดด้วย อึด โอ้ยมันลงมาด้วยโอ้โหมันลงมา มันลงมามันลงมามันลงมา ผ่านมาห้องที่ผมอยู่พอดีเลยอะ ไม่เข้ามาปะ ไม่เข้าไม่เข้าโอ้โห อุ้ยเกือบตายเกือบตายเฮียคิดดูดิโอ้โหเกือบตายอะ ดูให้แน่ใจก่อนเอาขึ้นบนขึ้นบนนะขึ้นบนนะ ขึ้นบนนะเอออย่างนั้นแหละ very good จะไปตรงนี้ที โอ้ยเขียว เออ กูจะรอดไหมเนี่ย อุ้ยมันกำลังลงที่ผ่านแล้ว หาเขียวไม่เจอเขียว เขียวอยู่ไหนเขียว เขียว อุ้ยไม่เจอเขียว <laughs> โอ้โหลงมาพอดี เย็นแม่เอ้ย อะไรวะหาเขียวไม่เจอเย็นแม่ โอ้ย อุ้ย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 เมื่อกี้ รีบขึ้นดีกว่ารีบขึ้นดีกว่า โอ้โห เกือบไปแล้วกูเกือบไปแล้ว ใจหายแวบเลยกู โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันลงชั้นล่างดีกว่านะฮะ โอเคมันกำลังลงไปแล้วนะ มันลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาผ่านแล้วครับทุกคนเวลาผ่านแล้ว ผ่าน yes สำเร็จ ทำเร็จแล้วครับทุกคนทำเร็จแล้วทำเร็จแล้ว ก็เป็นไงครับมาครับก็สำหรับคลิปนี้ก็แบบสนุกนะขนลุกด้วย <laughs> น่ากลัวอยู่พอสมควรแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย